ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริง คือเราเอาชนะอารมณ์เราไม่ได้นั่นเอง จึงเกิดเจ้ากรรมนายเวร คือไม่เท่าทันในอารมณ์นั่นเอง ดังนั้นเจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือกรรมที่เราเคยไปล่วงเกินใครไว้นั้นแล ในสัตว์ก็ดี ในบุคคลก็ดี บิดามารดาก็ดี แล้วเรื่องที่ว่าบิดามารดาเป็นเจ้ากรรมนายเวร ง่ายที่สุด เพราะอยู่ใกล้กันที่สุด ไม่ต่างอะไรกับลิ้นกับฟัน ดังนั้นเราต้องดูแลบุพการี ขอขมา ขอพรให้มากๆ จะทำอย่างไร มันทำไม่ยาก แต่จะว่ายากมันก็ยากอยู่ การพูดดีกับบิดามารดามันยาก ต้องพูดเบาๆ ฉันรักคุณพ่อคุณแม่นะ พูดดังไม่ได้ใช่ไหม นี่แหละคือการลดให้ฟันและลิ้นกระทบกัน คือพูดจาอ่อนหวานกับบิดามารดา แล้วปากจะหอม หัดพูดจาคำอ่อนหวานกับบิดามารดา แล้วจิตใจโยมจะอ่อนโยน เพราะถ้าโยมพูดแรงไป มันกระทบไหม ฟันกับลิ้น มันจะเป็นกรรมที่เร็วและแรง และหนัก เพราะอะไร ก็ลูกโยมจะมาพูดแบบนั้นกับโยม เดี๋ยวนี้น่ะ มันเป็นไปตามพุทธธรรมนายหมดแล้ว เด็กสมัยนี้จะมีกามตัณหา กามราคะที่กล้าแกร่ง แกร่งกล้า ไม่รู้คุณของบิดามารดาผู้ให้กำเนิด เพราะบางทีก็ไม่รู้ว่าบิดามารดาคนไหนให้กำเนิด ดังนั้นขอให้โยมเมื่อมีบิดามารดา รู้แล้วว่านี่เขาเป็นบิดามารดาเรา รู้ตัวแล้วทำบุญให้มันถูกตัว ทำบุญให้มากๆ แต่มนุษย์มันก็แปลก บิดามารดาเรานะ ไม่ค่อยไปทำหรอก พอเห็นบิดามารดาคนอื่นนี้ อยากจะทำเหลือเกิน อยากจะพูดเพราะ อยากจะช่วยเหลือ บิดามารดาตัวเองยังแย่อยู่ โยมจะทำบุญตักบาตรในการใด เลี้ยงดูบิดามารดา อรหันต์ในบ้านให้ดีเสียก่อน ถ้าเราดูแลไม่ได้ด้วยทางกาย ก็ดูแลใจท่าน ถ้าใจท่านดูแลไม่ได้ ก็ดูแลทางกายไปก่อน แต่ที่สำคัญก็ใจนั้นเป็นประธาน ดูแลใจท่านให้สุข เรื่องกายเป็นเรื่องกรรมของท่าน เข้าใจไหม เพราะถ้าบิดามารดาเราจะเลี้ยงดูที่อยู่อาศัยก็สมบูรณ์ทุกอย่างแล้วแต่ใจท่านก็ยังทุกข์อยู่อันนี้มันเป็นเรื่องกรรมชัดๆแต่เมื่อโยมทำให้ท่านเบาใจได้นี่แหละทำให้ท่านมีหลักมีที่พึ่งเป็นสารณะพาสวดมนต์สวดพรอธิษฐานภาวนาทำบุญสุนทานนี่เขาเรียกว่าสร้างกุศลให้บิดามารดาโดยแท้จริงเขาเรียกว่าให้อริยทรัพย์เมื่อโยมไม่อยู่ท่านก็ทำของท่านเองได้ท่านก็จะมีที่พึ่งจิตใจของท่านก็จะไม่เร่าร้อนแต่ถ้าโยมให้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ใจท่านก็ยังไม่พอนี่เขาเรียกว่าเอาไฟไปสุมให้ท่านอย่าคิดว่าให้ทุกอย่างแล้วจะเป็นการตอบแทนเราต้องดูแลทั้งกายและใจเราจะดูแลกายอย่างเดียวไม่ได้เพราะกายเป็นของชั่วคราวแต่ใจนี่แลเป็นของที่รู้สึกได้จริง ดังนั้นเมื่อเรามาเจริญประพฤติปฏิบัติในธรรมแล้วกุศลอันใดที่เราทำได้ที่เราให้ท่านได้ที่เราควรยอมท่านได้ไม่ถือไม่สาให้ท่านมีความสุขและสบายใจ อันนั้นเป็นบุญกิริยาวัตถุอย่างหนึ่งเพราะการอ่อนน้อมก็ดีการพูดจาอ่อนหวานก็ดีเรียกว่าเป็นบุญกุศลทั้งนั้นยิ่งเราพูดจาอ่อนหวานกับพระอรหันต์เราแล้วขอพรน่ะไม่มีพรใดจะศักดิ์สิทธิ์เท่ากับบิดามารดาเราแล้วก่อนจะขอพรให้พรท่านด้วยนะขอให้บิดามารดาแม่ของเราพ่อของเราจงมีอายุมั่นขวัญยืนเข้าใจไหม บุญกุศลที่เราทำก็อธิษฐานบุญให้ท่านบุญนี้ที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วในทานศีลภาวนาที่ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติในพรหมจรรย์นี้ในบุญกุศลนี้ขอยกถวายบิดามารดาผู้ให้กำเนิดในกรรมอันใดที่เราเคยล่วงเกินไว้ในสิ่งการใด ในรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีขอให้ท่านเมตตาอนุเคราะห์และอโหสิกรรมอย่าถือโทษโกรธเคืองด้วยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์พระรัตนตรัยจงหนุนนำค้ำชูให้ท่านมีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยพานทั้งหลายให้อยู่เป็นมิ่งขวัญนี่เราต้องอธิษฐานแบบนี้เราจะมีแต่วันเจริญขึ้นเจริญขึ้นแล้วมันยังส่งผลไปถึงลูกหลานเหตุเพราะอะไรต้นไม้ต้นหนึ่งพอเราทำแล้วกิ่งก้านสาขารากนี้คือลูกหลานมันจะไปตามเป็นท่อน้ำเลี้ยงและไปถึงได้ถ้ามันเป็นเชื้อเราจริงแต่ถ้ามันไม่ใช่อันนั้นเขาเรียกเป็นเจ้ากรรมนายเวรกรรมที่เราเคยพยาบาทใครไว้มันก็จะเกิดมาเป็นลูกเรามันจะคอยมาเล่นงานเราในช่วงที่จิตของเราตกขาดสติมีโทสะเข้าใจไหม บุญโยมสร้างยังไง บิดามารดา แม้โยมไม่อุทิศก็ต้องได้บุญอยู่แล้ว ไม่โดยตรงก็โดยอ้อม เหตุเพราะว่าเขาเป็นคนให้ชีวิตและกายสังขารโยม ในนั้นมีจิตวิญญาณของเขา เขาต้องได้รับ ถึงได้บอกว่า ใครฆ่าบิดามารดาผู้ให้กำเนิด ไม่เท่ากับโยมได้ฆ่าตัวตาย โยมยังฆ่าพระอรหันต์อีกต่างหาก เพราะอะไรเล่า เพราะเราก็สามารถเป็นอรหันต์ได้ นี่โยมปิดโอกาสเท่ากับเรียกว่าทำลาย ดังนั้นจึงไม่มีข้อแม้ที่โยมจะทำบุญ มันเป็นหน้าที่ของโยมโดยตรง ที่โยมไปแสวงหาทรัพย์ก็ดี อาหารก็ดี ปัจจัยสี่ก็ดี มันเป็นอย่างนั้นที่โยมต้องขวนขวายหาเพราะอะไรเล่า ดวงวิญญาณน่ะ เขาก็ต้องรอบุญกุศลจากโยม ในทางโลกก็คือกายสังขารโยม ก็ต้องอาศัยอาหารมาบริโภคให้ร่างกาย มันจะสามารถอยู่ได้ เพราะถ้าร่างกายมันอยู่ไม่ได้ มันมีความหิว มันก็เป็นโรคอย่างหนึ่งใช่หรือไม่ ความแก่เป็นโรคไหม ความตายเป็นโรคหรือไม่ แล้วความพลัดพรากเล่า อะไรที่บอกว่าเราเศร้าหมองหดหู่เสียใจ ไม่ได้ดั่งใจ เรียกว่าเป็นโรคทั้งนั้น เพราะเรียกว่าทุกข์ รวมแล้วคือทุกข์ตัวเดียว นั่นคือโรค การเกิดเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ดังนั้น ใครที่เกิดมาติดโรคทั้งนั้น โรคอะไร โรคเก่า ไม่มีโรคใหม่เลย นี่โยมก็เกิดมาโลกใหม่ที่ไหน โรคเก่าชัดๆ โลกใบนี้โยมอยู่ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ใช่ไหม น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุ กับเพจธรรมะมหัศจรรย์ ตามรอยสมเด็จโต สถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสี มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา เทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ